สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ ทีเด็ด VIP สำหรับคลิปก่อนนะครับก็พลิกล็อกกันเลยนะครับ2คลิปต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีคลิปวิเคราะห์บอลเหมือนเดิม1คู่นะครับเป็นคู่ระหว่างฟูลแลมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณสโบเบต V8 นะครับเพื่อนๆสามารถรับแอด โปรโมชั่นได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับมาที่บทวิเคราะห์นะครับเจ้าถิ่นฟูลแลมนะครับผลงานที่ผ่านมานะครับลงไป 11 เกมแล้วก็ยังอยู่ในโซนท้ายตารางอยู่นะครับ ด้วยปัญหาการเล่นนะครับที่เกมรับถือว่าไม่โอเคเลยนะครับแพ้ไปแล้วถึง 8 เกมจาก 11 เกมที่เหลือก็เก็บชัยมาได้ 2 เกมนะครับและก็เสมอไป 1 นัด ทำให้ตอนนี้มีอยู่ 7 คะแนนนะครับแต่ว่าฟอร์มระยะหลังก็ดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพราะว่า 5 เกมหลังสุดชนะไป 2 ผลงานล่าสุดสุดสัปดาห์ครับที่ผ่านมานะครับไปเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็แพ้ไป 2-0 ส่วนในด้านความพร้อมของนักเตะนะครับก็ยังขาดนักเตะ 2 รายนะครับก็คือเทเลนส์คอนโกโลและเคนนี่เตเต้ มาในด้านของลิเวอร์พูลนะครับแชมป์เก่าในฤดูกาลที่แล้ว ก็ยังประสบปัญหาในด้านของนักเตะเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโจโกเมสเวอร์จิลฟันได เทียโกอเล็กออเลเชมเบอร์เลนนะครับเชอร์กลานซากิลี่และเจมมิลเนอร์ และก็ นัดนี้นะครับก็น่าจะได้อาริซงมาลงสนามในนัดนี้นะครับ ส่วนในด้านฟอร์มการเล่นนะครับลิเวอร์พูลก็ยังรับมือกับปัญหาได้อย่างดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะขาดนักเตะไปหลายรายนะครับผลงานก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ ส่วนในรายการยุโรปนะครับก็สามารถเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ในฐานะแชมป์กลุ่ม ส่วนสถานการณ์ในลีกก็ถือว่าดีนะครับอยู่ในหัวตารางอยู่ เป็นรองจ่าฝูงนะครับแต่ว่ามีคะแนนเท่ากับสเปอร์นะครับที่อยู่ในจ่าฝูงอยู่ ที่มี 24 แต้มนะครับจากการลงเล่น 11 นัด ส่วนฟอร์มในถ้วยใหญ่นะครับยูฟ่านัดล่าสุดก็ไปเสมอกับมิเทแลนด์นะครับ1-1 นัดนี้นะครับคิดว่านักเตะที่ได้พักจากเกมที่แล้วมาจะได้ลงทั้งหมดนะครับมีความพร้อมความฟิตนะครับพร้อมที่จะลงนัดนี้มาที่บทวิเคราะห์นะครับฟูลแลมนี้มีปัญหาในการเล่นในลีกพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับเพราะว่าเจอทีมใหญ่ๆทำให้การจบสกอร์ก็ไม่ค่อยคมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เกมรับก็หลุดลุ่ยน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับเพราะว่าเสียไปแล้ว21ประตูจาก11เกม มากเป็นอันดับ2ของลีก ถึงแม้ว่าเกมนี้จะเล่นในบ้านด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้เปรียบอะไรมากเลยเชื่อว่านะครับลิเวอร์พูลสามารถจะทำสกอร์ เบิกสกอร์แรกได้เร็วด้วยนะครับและคาดว่าน่าจะไหล จากภาพรวมนะครับดูแล้วฟูลแลมไม่น่าจะมีอะไรเอาไปสู้ลิเวอร์พูลได้นะครับนัดนี้ขอมองว่าลิเวอร์พูลสามารถชนะฟูลแลมไปได้โดยสกอร์ที่คาดนะครับคิดว่าน่าจะยิงขาดเกิน2ลูกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างสนุกนะครับและขอให้โชคดีกับทีมที่ท่านเชียร์นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปบทวิเคราะห์ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ